สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะนาซีโทรมาบอกนะคะ ว่าฝันดีหลังจากที่เอาเลขสุดนี้ไปเสี่ยง เสี่ยงมือวันพระใหญ่นำนะคะท่านผู้ชมเนาะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ คืนที่ 19 นะคะ คือวันพระใหญ่ เอาตัวเลขไปเสี่ยงนะคะแอดมินก็เลยมาติดตามให้กับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ มาติดตามเบิงว่าตัวเลขชุดนั้นเป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ฝันว่าจังใดเดี๋ยวเราจะไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีนาสีอีกครั้งหนึ่งครับผมกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกล่าวสวัสดีนะซีนะคะท่านผู้ชมเนาะ FC ทุกท่านกะคุณนานะคะโทรมาบอกว่าฝันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เพราะเมื่อคืนนี่วันพระเด้เมื่อคืน
แมนเมื่อคืนนี้วันพระพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมวันพระใหญ่ คุณนาฝันอีกแล้ว
นาสีเพิ่นก็เอาตัวเลขไปเสี่ยงเพิ่นก็เลยฝัน
แมนจากที่ว่าติดตาม คลิปแรกอะ่ะ คุณนาบอกว่าเดี๋ยวสิลองเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงเบิง
วันพระใหญ่
นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินก็ยังบ่ฮู้นะคะ ว่าเป็นเลขตัวใดเพราะว่ามันมีสองชุด เดี๋ยวเราสิมาถามกับผู้นาเบิงนะคะ ว่าฝันว่าจังใดแล้วก็ตัวเลขที่เสี่ยงนี่เป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชม คุณนาฝันว่าจังใดคะ
ว่าเอา255เสี่ยงเขาเจ้าเอา255เสี่ยงว่าซั่นก็เลยเอา255เสี่ยง
ค่ะ
เอา255เสี่ยงน่ะฝันตื่นมาตีสอง ฝันว่า
ฝันตีสอง
บ่ตื่นฝันแล้วตื่นมาตีสองแล้วนอนบ่หลับเท่าดีมันได้นอน
โอ้ โอ้ฝันตื่นฝันแล้วตื่นขึ้นมาตีสอง
เพราะว่านอนแต่เว้นนอนแต่3 ทุ่มมื้อคืน
อ๋อ
บัดนี้ฝันว่าขี่รถไปขายของขายสาดนี่ล่ะ บัดนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายสาดบัดนี้เขาเอิ้นซื้อ สาดก็ว่ามันสาด หลอดขึ้นขายสุดปัจจุบัน ไปขายสาดกก
ค่ะ
ศาสตร์โกก
สาดกกเออสาดกกสาดกก
ศาสตร์ชาวบ้านเพิ่นพากันตามนั่น
สาดไหลนั่นเออสาดไหลนั่น
อืม
พื้นมันใหญ่เขาเอิ้นซื้อเอิ้นซื้อบัดนี้ เขาก็เลยห้องบอกว่าพื้นละ800 900เขาเลยว่าบัดนี้เขาเลยว่าโอ๊ย800 900มันแพงข่อยบ่เอา เขาเลยต่อ ว่าคันได้พื้นละอัน450นี่สองผืนนี่1,450นี่เขาว่าจั่งซี้
ค่ะ
สองผืน1,450เออแม่นและล่ะเสียเอาผู้ละสองผืนเขาได้ผู้ละ1,450เขาว่าจังซี่
ค่ะ
อืม
เออบัดนี้พ่อที่แรกก็บ่ให้เขาบ่ให้เขาคันบ่ให้ก็บ่เอาเขาว่าคันให้ราคานี่จังสิเอาเขาว่า
ค่ะ
เขาได้ผู้ละสองผืน ผู้ละ1,450 บัดนี้อันเขาก็เอาเงินใบร้อยกับเงินอัน500ให้
ค่ะ
แต่ว่าก่อนสินอนนั่นยายก็อธิษฐานก็เสี่ยงโชคเอา255เสี่ยง
ค่ะ
งวดที่2พฤษภานี่ บัดนี้อันเสี่ยงก็จะมาฝันแบบนี้แหละ แต่ว่าฝันว่าอัน คันแม่นว่าผู้ใดคาคันเลขตัวนี้มันสิออกอีหลี
สวัสดีครับ
ก็ขอให้ ฝันว่าได้กินได้อยากฝันว่าได้เงินได้คำ
ค่ะ ค่ะ อธิษฐานขอเพิ่นเนาะ
โอ้ฝันว่าได้สิ่งได้ของเออ
ค่ะ
ว่าเลขท้ายรางวัลที่1งวดวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2000อัน
566
เออ566นั่นล่ะเขียนไว้
ค่ะ
อันคันมันสิออกตัวนี้อีหลี ก็ขอให้ฝันว่าได้กินได้อยากฝันว่าคนเอาสิ่งเอาของให้ก็มาฝันว่าได้ขายของเขาเอาเงินให้ล่ะแต่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าก็ให้
ค่ะ
FC พิจารณาเบิ่งเพราะว่ายายก็ให้เป็นแนวทางเนาะแต่มันสิถูกบ่ถูกก็บ่ฮู้มีไผฮู้จัก
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็ฝันจังซี่ล่ะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนสิขึ้นเสียงวันพระนี่ก็ฝันอยู่เด้
ฝัน อ๋อ ฝันก่อนวันพระอีกนำ
เออ
ก่อนที่จะเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยง
เออ
ค่ะ
ฝันว่าอั่นไปกินข้าวไปกินข้าวกินน้ำเขาเอิ้นไปกินข้าวกินน้ำกินแล้วมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเอาขนมดอกบัวมาให้ว่าบ่เอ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 าดอก
ค่ะ
เอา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 ไปกินเสียบ่เอาอีหยังเออมันสิเสียศรัทธาผู้ให้เขาว่าสิ
ย้านให้
เออให้
บ่ ได้อยากได้บ่ได้อยากเอาแต่ว่าเพิ่นก็ให้
เพิ่นก็ให้ก็เลยเอา
อืมค่ะ
ก่อนสิมาฝันเมื่อคืนนี่
อืม
ก่อนสิเสี่ยงเลข 25นี่
ค่ะ
จังว่าจะมันสิเข้าบ่เข้าพี่น้องก็บ่ฮู้ก็ท่าตามอีกเบิ่งใกล้สิมื้อสิออกบัดเทื่อนี่
อืมบ่แม่น
เออ
ว่าสิเป็นเลขตัวนี้อีหลีบ่ฝันดีปานนี้
จัก สุมันนี่ละ405นี่ล่ะคันกับ255นี่ล่ะคันแม่นๆก็
ค่ะ โอ้405กับ255
เออ
แต่ว่าที่น้าซีไปเสี่ยงนี่ก็คือมีแค่
255ตัวเดียว
255ตัวเดียว
25ตัวเดียวเด็กเสี่ยง
อืม
แต่ว่า แต่ว่าเมื่อคืนเขาว่า1,450บัดนี้เลขคลิปแรกนั่นยายฝันตอนแรกน่ะมัน50แม่นบ่
50แม่นค่ะ 50
เออ50กับ 55แม่นบ่
ค่ะ
แต่เอา255เสี่ยง
เออ
แต่ก็มาฝันแบบนี้ล่ะ
อืม
ก็จักสิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ว่ายายก็บ่ฮู้เนาะมันสิถูกบ่ถูกออกบ่ออกก็บ่จักเนาะ
ค่ะ
มันบ่ได้คือจังไฟไหม้แม่นบ่ล่ะไฟไหม้มันจังแน่นอน
แม่น แม่นเราก็ให้เป็นแนวทางในแต่ละงวดเนาะค่ะเนาะให้พิจารณากันเบิ่ง
เออเป็นแนวทางแต่ละงวดพิจารณากันเบิ่งไปตรงไสบ่มักบ่
ค่ะ
เออก็พิจารณาเอา
เออ
ก็รอของสุดท้ายปัญหามันฝันคักๆเอาอีก
ถ้ามาติดตามอีกเนาะค่ะเนาะ
จัง มั่นใจเออ
ค่ะ น่ะแต่ว่าโดยตัวน่ะซีนี่คิดว่าตัว1,450หรือว่า450นี่คิดว่าจะเสี่ยงบ่คะ
บ่รู้แต่ว่าเสี่ยง255เนี่ยฝันว่าเขาเอาเงินให้นี่
อืม
เขาว่ามัน
เอาเงินให้1,450เนาะค่ะเนาะ
เออ เขาเอาสาดสองผู้ละสองผืน อันสองผืนนี่คนผู้ละ1,450คันเขาก็เอาผู้ละคู่เขาว่าจั่งซี้
อืม ค่ะ อ
ก็เลยืขายให้เขา
ม
จังว่ายายก็มานอนคิดอยู่ว่ามันสิถือบ่นอหรือมันสิเข้าบ่เลข255นี่เพราะว่าเขาเอาเงินให้
ค่ะ
เออ คิดว่า
ค่ะ
ก็แค่นั้นล่ะก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งก็จักสิถูกบ่ถูกเนาะยายก็บ่ฮู้ยายก็ให้แค่แนวทางซื่อๆเออ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
พิจารณาเอาหาไปตรงกับหม้องหั้นหม้องนี้เออ
ค่ะ
ว่าเที่ยงไม่ได้สอนอยู่
ถ้ามันถูก
<laughs>
<coughs>
ว่าเที่ยงข้าไปหาโทรศัพท์
พอเทืองซ้ายเขานะคะท่านผู้ชมพอเทืองซ้ายเขา
เอาว่าไหมอันหลังจากที่ว่าอัน
แน่
ไปขายสารให้เพิ่นเพิ่นสิเพิ่นต่อสองผืน1,450แล้วว่าจังไดต่อบัดนี้
ก็ว่าบ่ให้แต่ได้พื้นละ800 900อัน สิขาย
โอ้
บ่คันบ่ให้สองผืน1,450หมู่ข่อยสิบ่เอากับเจ้าเขาว่า
นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของนาสี255นะคะตัวเลขที่เอาไปเสี่ยงคืนวันพระนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณากันเบิงให้เป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวแอดมินจะไปติดตามอีกให้อย่างแน่นอนนะคะท่านผู้ชมเนาะติดตามเรื่อยๆนะคะคันนาสีฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลขของประจำงวดวันที่2พฤษภาคม66มักกะจัดคัดกระบวากันเอาไว้เป็นตัวเลขพิจารณาก่อน
เขาก็
นะคะท่านผู้ชมสุดท้ายนี้นะคะแอดมินมีของดีมาฝากนะคะสีผึ้งน้องช้างจี้สามกษัตริย์และพระศิวลีแกะสลักไพ่ที่สนใจนะคะอยากจะมีของดีไว้ติดโตติดบ้านติดเทือนนะคะเอินเงินเอินทองเข้ากระเป๋าเดี๋ยวแอดมินจะพาไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชม
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องช้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ลูกญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้เงียวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ คืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณเมื่อนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมังมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา